แฟนมีคู่ครั้งแรกเอาคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตไปคอนเสิร์ตเลยใช่ครับก็คอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกของผมกับเฮียครับก็ชื่อซ e นิวอน n เธอร์ไลฟ์คอนเสิร์ตพรเนตบ้ครับก็เมื่อวานจัดไปแล้ววันแรกครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายอีกวันหนึ่งเป็นวันที่2องครับก็จริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยผมออผมกับเฮียแล้วก็ฮันดูมันดีก็ คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันครับว่าอยากจะจัดคอนเสิร์ตฟู่ขึ้นครับแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่ค่อยมีเวลาที่ลงตัวเท่าไหร่ครับแต่ว่าช่วงนี้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าเวลาช่วงนี้แหละเหมาะสมที่สุดก็เลยเอาช่วงนี้ครับรู้สึกความรู้สึกเมื่อวานะโอ้โหความรู้สึกอิ่มฟูมากครับผมเหมือนเทกที่อบในแมคโครเวฟเราฟูขึ้นมารู้สึกสนุกแล้วก็เอนจอยมากครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยแล้วก็เรารู้สึก เราเต็มที่แล้วก็พุ่มเทกับโชว์ของงานคอนเสิร์ตของเรามากๆครับผมแต่ทั้งที่แบบว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แทบจะไม่มีเวลาตรองต้องเกยบเวลากันมากเลยเราตกองมา,าทีเดียวมากทีผ่านมาก็<ช> <ๆ S 1> ถ้าส่นวนตัวผมมามีมีเวลาซ้อมอยู่ับแต่ว่าเฮียก็อาจจะ<อ>มีเวลาน้อยกว่านหน่อยเราก็ไปซ้อมที่อิตาลีครับผมก<อ>็มีซ้อมซ้อมบนเครื่องบินอะไรเงี้ยใช่เราก็ใช้แล้วเวลาบาลานให้แบบ ได้มากที่สุดครับผมก็ทำเต็มที่มากที่สุดซ้อมร้องเพลงซ้อมอะไรซ้อมเต้นโม่เครื่องบินเหรอแล้วเขาหลับอเราไม่ยอมเต้นเต้นโม่เครื่องบินเลยม้เต้นหาไรซ้อมแค่ร้องครับผมซึ่งพอเมื่อวานนี้แบบมีแต่งแบบแฟนๆโอ้โหดีออกมาดีมากเลยแบบเกินคาดเหมือนกันครับทุกคนแบบว่าดีใจมากๆรู้สึกดีใจแทนแบบหลายๆทีมมากเพราะว่าหลายๆทีมแบบก็ แบบตั้งใจแบบซ้อมมากแล้วก็เจ็บเวลาซ้อมมาเหมือนกันครับผมเพราะว่าคิวเราในการซ้อมมันก็ยากต่อทุกทีมเพราะมันมีหลายโปรเซสมากครับผมรู้สึกแบบภูมิใจกับทุกทีมมากจริงๆไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นแค่ผมกรบเฮียทบทุกทีมเราตื่นเต้นครับกับพี่แดนเซอร์ล้วก็ตื่นเต้นกับทีมดนตรีเราก็ตื่นเต้นครับเมื่อวานแอบแบบหลายโชว์ก็โหมีการลงทุนค่อนข้างเยอะเนะคะใช่พี่อ๋อพี่อแบบลงทุนแบบจัดหนักจัดเต็มมาก รู้สึกแบบว่ายอมก็แบบลงทุนทุ่มเทมากครับผมเราก็อยากทำสิ่งนั้นออกมาให้แบบเต็มที่ที่สุดแล้วก็ให้คนดูได้แบบรับการถ่ายทอดแบบอนาธไลฟ์ของสไตล์ของเราแบบแบบตัวเองให้ได้มากที่สุดวางคอนเซปต์ตอนแรกที่แบบวางไว้วางไว้อย่างไรตอนแรกก็จริงๆคอนเซปต์เริ่มคิดมาก็มาทางอนาธไลฟ์เลยครับเป็นแบบว่าเหมือนหยิบเรื่องที่อย่างผมกรบเฮีย ในยุคในตอนปัจจุบันในตอนนี้ก็ก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีโลกคู่ขนาดโลกอื่นๆเนี่ยเราจะเป็นยังไงเราสองคนจะอยู่ในแบบในพบไหนและโลกนั้นเราจะเป็นยังไงกันเราก็เลยหยิบเรื่องนี้มาพูดครับแล้วก็หาพาร์ทที่แบบว่าจะเป็นพาร์ทมีทั้งพาร์ทไอดอลพาร์ทมาเฟียพาร์ทอาดามินอีฟต่างๆก็จะเป็นโลกอีกโลกคู่ขนาดโลกอื่นๆครับรู้สึกได้แบบ มีสไตล์หลายสไตล์นะแบบว่า create หรือว่าการแต่งตัวได้เยอะรู้สึกสนุกมากใช่ครับมันทำให้เราคิดโชว์ได้หลากหลายพอสมควรเหมือนกันครับเพราะว่าแต่ละพาร์ทก็จะไม่เหมือนกันมันก็เลยมาพร้อมกับโปรดักชันที่แบบโอ้โหสุดยิ่งใหญ่จริงจริงเนาะยิ่งใหญ่เลยตอนแรกที่ตอนตอนที่สองที่ต้องขึ้นไปอยู่รู้สึกยัง สลิงหรือว่าเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ก็รู้สึกว่าผู้นี้คงเกินผมครั้งแรกครั้งแรกในชีวิต<อ>ผมเป็นสลิงใช่คือสลิงครั้งแรกรู้สึกสนุกครับผมตอนหนูได้หนูได้ขึ้นแล้วแต่หนูก็ไม่ได้บินหนูขึ้นสูงใช่ไหมที่ผ่านมาหนูแค่ขึ้นอย่างนี้ยังไม่เคยแบบยังไม่ได้เคยบินใช่ไ่ะแต่เฮลิคอปเตอร์สนุกดีครับผมรู้สึกสบายดีตอนซ้อมก็นั่งหลับได้เลยวิวดีมากเห็นวิวทุกคนเลยใช่ครับจริงๆมันไม่ได้สูงขนาดนั้ใน,ใน ไม่เพราะว่านุ้ยเคยบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบความหวาดเสียวแบบนี้แหลแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังรู้สึกว่ามันบินช้าไปเลยด้วยซ้ำใช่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 ไม่ร้ทำไมเขาเริ่มเพิ่มสปีดนิดนึงจริงๆริงก็แอบคุยกันเดี๋ยวมาดูกันไปดูเพิ่มได้หรือเปล่าจริงๆทางทางทีมเขาเป็นห่วงครับผมเขาแบบว่าเวลาทำอะไรอยากให้เราเซฟตี้ไว้ก่อนเราก็บอกเฮ้ยพี่ไปเลยไปที่สุดไม่ยังไม่พีดีต้องแอบไปบอกเมื่อกี้คนข้างคือคิดแล้วนะ กินก๋วยกังก็สปิริตชอบครับอยากอยากไปมาหนังจีนเนาะหนูปุ่งไปแล้วแบบแล้วผ้าก็จะปิวไปจริงๆเราอ่าอยากจะทำอยากจะแบบเอาให้สุดเลยแบบแบบพุ่งไปเลยเร็วๆแต่พี่เขาไม่ให้พี่กอดเซบดีไปก่อนเซบดีก่อนครับแต่พอแบบบรรยากาศเมื่อวานก็ออบุ่นมากดีมากเลยครับแล้วแบบเป็นแฟนก็โอ๊ยก็เทคแอคชั่นกันดีเรียคชั่นกันดีมากๆเลยครับแบบตอนบางพาร์ทก็ลุกขึ้น ที่เราบอกให้ทุกคนรุ้ขึ้นมาทุกคนก็รุ้ขึ้นมาแล้วก็แบบมีบงด้วยบงทุกคนก็อุดหนุนบงกันเยอะแยะ<ส>เลย,ใ,ยใช่ครับแล้วแบบเวลาที่เราเห็นวงเปลี่ยนสีไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยที่เขาคอนโทรลอยู่ครับมันสวยมากๆเลยอย่างที่ก่อนหน้านี้เราก็คือจับเป็นแบบแฟนมิเดียวไปคนคอนเดียวแต่คนคอต้องมายืนอยู่บนเวทีคู่กันแล้วโบวคอนเสิร์ตอะคารู้สึกอะรู้สึกายเงารู้สึกว่าเราไม่ต้องโฮเวทีอยู่คนเดียว เราก็พยายามแบบเป็นตัวเองมากที่สุดเป็นสไตล์ตัวเองครับผมจะต้องคุยกันเยอะขึ้นว่าแบบเราชอบแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็บบทำร่วมกันจริงจริงมันจะมีแบบเปิดปิดอย่างเงี้ยเข้าออกเง,งีอยนอกนั้นก็ฟรีสไตล์แล้วหนูเนาะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างแต่ก็นะคิดว่าเต็มที่เหมือนเมื่อวานแน่นอนครอย่างเมื่อาว,าวานก็คือติดอันอเตอร์เทนโลตเ,นะเ,เทโรไปนอนเอ็กเทนโลรเลยนะ ก็เป็นแฟนแบบแฟนชอบช่วยเล่นกันเยอะมากเลยโอ้โหก็หนูโชว์เซ็กซี่ขนาดนั้นดูท่องดูท่าแล้วตอนนี้หนูจิ้มเล่นอเงี้ยคือจริงจริงอ้าไม่ควรเป็นชุดนี้มาฮะชุดไหนครับนุ่นิวจะไม่ให้คุณหนีสิเลยเหรอครับอันนั้นดูข้างในดีกว่าเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนมาตรงนี้มันจะเป็นนุ่นิวอีกคนหนึ่งครับเอือหลายพารู้ไหมจะเป็นนุ่นิวอีกพารึเปล้วพาร์ไหนพาร์จริง ธานนีสิอันนั้นเป็นการแสดงครับแล้วเราพี่สีชอบพาร์ทไหนพาร์ตน <Muslim? S 3> ี้หรือพาร์ทงูฮะมาถึงอ้าวก็คงมีหลายพาร์ทเในนั้นก็มีหลายพาร์ทมากจริงๆมันชอบชอบพาร์ทนี้มากกว่าครับผมแต่พาร์ทนั้นก็รู้สึกว่าด้วยความสมมติถ้าเราไม่ได้เป็นเราไปนั่งคนดูเราก็ชอบพาร์ทแบบโชว์ที่หนูแบบว่ามี energy หรือว่ามีแบบว่าเพอร์ฟอร์แมนซ์การโชว์ครับผมเรารู้สึกว่าหนูอยางเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเข้ามาคุยกับพี่ยอดตอนแรกเอออยาก เป็นไอดอลอยากเต้นอยากนี่ไงเราตอนนั้นก็ไปแสดงก่อนพี่สีเห็นชุดเขาก่อนเป่าเห็นเห็นเห็นก่อนเขาจะขึ้นโชว์ต้องเห็นนะเขาเปลี่ยนฟิตติ้งด้วยกันแล้วตอนเห็นพักเลยว่าอะไรตอนเห็นก็ตอนแรกอุ้ยจริงๆตอนแรกมันมันมีมีโป๊กว่านี้ฮะแต่โดนห้ามไว้ใดนห้ามอะคะพี่ออฟฮะผมไม่ห้ามแล้วแต่เลยจริงๆรู้สึกว่า มันมันเป็นคอนเสิร์ตของเราทสองคนอ่ะเราก็สามารถครีทหรือว่าอยากเสนออะไรจากทางทีมได้ก็เป็นตัวเองเลยก็คุยกันซึ่งแบบว่าแฟนๆทที่ดูเมื่อวานไปแล้วแต่ตอนนี้ก็คือนเพลกแล้วยังขึ้นอยู่เลยๆทั้งที่โซลใช่ใช่เมื่อกี้ดูเมื่อกี้ดูอยู่ยังขึ้นเอ๊ยยังอยู่นเมนอยู่นะเมนโม่วนเปิม่นแบบหลังจากที่คอนเสิร์ตจบครับก็แบบ จริงๆกว่าจะได้กลับไปก็จริงๆดึกแล้วใช่ไหมครับแต่ก็กลับไปก็ยังไม่อยากนอนก็นั่งไล่อนั่งไล่ดูกว่าจะได้นอนโอ้โหนอนกี่โมงแล้วเชื่อกมว่าอยู่นอนแล้วพรุ่งนี้โชว์อยู่นั่งไล่แอร์เหมือนวันนี้ไม่มีงานเลยครับวันนี้จะไม่อยากดูอยากดูฟีดแบ็กกัดูฟีดแบ็กเแบบฟีดแบ็กดีมากๆเลยครับแล้วเห็นบางคนก็บอกว่าอะไรนะหลบสปอยสุดๆเลยเอก็รู้สึกว่าโก็ยังมีคนที่อยากจะมา ได้เห็นโชว์ของเราเป็นครั้งแรกในวันนี้เหมือนกันครับซึ่งเราบอกได้เลยว่าวันเมื่อคนที่ดูเมื่อวานวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมใช่เรามีโชว์ที่แตกต่างแล้วเราก็มีแกสด้วยวันนี้ก็มีแก๊สแกสไม่เหมือนเดิมให้ถ่ายซีว่าใครเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยแตบเดียวเปานขอบคุณแบบแฟนๆปนส่วนท้แบบที่มเป็นบทผานไเพราะว่าโชว์เขาตั้งแต่ กมีปัดวางขายก็เอาเลยสิอยากขอบคุณเขาเมื่อสองวันแม็กซ์าจริงๆก็อยากจะขอบคุณเลยครับทุกคนเลยจริงๆทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็อินเดร์แฟนด้วยครับเพราะว่าเมื่อวานมีเดนแฟนมาบินมาหาเยอะมากๆเลยคนที่อาจจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติครับเราก็ได้ได้พบได้เจอกันเมื่อวานเยอะมากๆเลยครับก็อยากจะขอบคุณที่รอ รอคอยวันที่คอนเสิร์ตของผมกับเมียได้จัดขึ้นครับแล้วก็มาแบบมาสรุปด้วยการทุกคนก็แบบเรียกว่ายังไงดีมาเต้นมาร้องมาแบบส่งเสียงปรีกลาดด้วยกันแล้วก็ในไลฟ์สตรีมด้วยครับถึงบางคนอาจจะไม่สะดวกมาแต่ว่าเขาก็อยากจะร่วมโมเมนต์ไปกับเราอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบอยากดูใช่ตอนนี้ก็ไลฟ์สตรีมยังมีขายอยู่นะครับผมสามารถคุณนุนได้นะครับผมฝากพี่สื่อ คือลงซึ่งพออย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าคือเกณฑ์สองวันก็ไม่เหมือนกันการเลือกเกณฑ์คืออะไรสองวันเอาแค่เลือกแค่เลือกไม่ต้องบอกว่าเขาเป็นใครก็ได้อ่ะจะสปอยแค่นี้ถ้าในวันนี้เอ้ยใครสปอยเอาแที่เอาเมื่อวานเอาเมื่อวานที่ผ่านมาเมื่อวานที่ผ่านมาโคอีฟครับน้องๆโคลีฟเอ้าเมื่อวานเมื่อวานทำไมเป็นโคอีฟคะเพราะว่า อย่างที่เป็นโฟอีเพราะว่าผมชอบโฟอีฟอยู่เจริงๆผมทั้งผมน,นังเฮียนเลยชอบรับชอบเพลงของโฟอีมากๆแล้วก็ชอบแบบรู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลที่คนรู้จักทั้งประเทศเลยครับแล้วเขาเก่งเขาเก่งมากๆด้วยซึ่งผมก็เคยเว v e r เพลงของโฟอีไปตั้งแต่ช่วงที่เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆด้วยแล้วที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เคยร่วมง,งานกันด้วยครับก็เลยแบบลองไปเชิญ ไปชวนดูว่าแบบถ้าเกิดเขาว่าสะดวกก็อยากจะให้เาเป็นเกสหน่อยดีนะที่แบบว่าเคยออกรายการด้วยกันเนาะเออก็รสนทนาของวันนี้อะค่ะไม่ต้องบอกว่าใครแต่แค่แบบว่าเอ้ยทำไมเป็นคนนี้อยากร่วมงานเพราะอะไรอยากลงงานเพราะอะไรคำเดียวเลยเนาะหนูเนาะเหมือนกันชอบชอบครับชอบชอบอยู่แล้วเนี่ยแค่นี้ก็สปอยแล้วนะหนูจริง คือคือคือสิ่งที่เป็นเกมวันนี้คือมาจากความชอบของเราสองคนใช่แต่ลูกงานไหผมไม่เลยแล้วผมดีใจมากๆากยังยังไม่หรอผมสมัยเด็กๆอ่ะสมัยเด็กๆชสมัยเด็กๆเดแสดงว่าเป็นตำนานเหรอไอพูดได้นะตำนานว่าตำนานอ่ะเธอเป็นตำนานท่านหนึ่งเป็นตำนานเอ้ย หนูไม่พูดเนี้ยดีกว่าเดยจะหนุดไปเยอะวันนี้ก็คือแบบว่าแบบชอบครับชอบกีแน่นอนแฟนกีแน่นอนแน่นอนผมรับประกันเพราะว่าได้ข่าวว่าคือเกณฑ์คุณแค่คุณเชิญเกณฑ์นี้มาคุณจะกีเราหรเข้ามาได้อะกีเหมือนกันครับกีเนม่ยนกีดว่าเขามาเขามาด้วยเอออะขอถามขอถามย้อนกลับไปตอนที่ไปงาน ภาพยนตร์ที่ต่างประเทศ um เจาโมเ <c oughs> มนต์เดินพงแดงทีเป็นยังไงบ้างคะไม่คิดไม่ฝันอีเวนิส <c oughs> ใช่ไหมครับใช่ไปงานฟิล์มเฟสครับผมได้มีโอกาสเดินพรมแดงตอนนั้นไปของภาพยนตร์ดับแสงด้วยครับผมแล้วก็มีทีมงานที่แบบว่าเราโคกันเราได้มีโอกาสได้ไปเดินครับผมความรู้ <c oughs> สึกมันเป็นยังไงแล้เนี่ยโหขาสั้นเลยคือแบบเขาเป็นงานภาพยนตร์ระดับโลกนะมันเป็นงานที่ใหญ่ ใหญ่ซะจนเราผมไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ไปด้วยครับแล้วแบบไปช่วงนี้ช่วงเวลาที่เร็วขนาดนี้ทั้งที่เพิ่งจะเข้าวงการมาได้ไม่นานไงครับรู้สึกว่ามันเป็นความโชคดีมากๆด้วยของรันแล้วแบบมันเป็นมันเป็นโมเมนต์แต่เรายังรู้สึกดีที่แบบมีเฮียไปด้วยครับถ้าสมมติไปคนเดียวอย่างเงี้ยน่าจะไม่รอดรอดคืนก่อนเดิน คุยกันยังไงอ่ะคุยสัโอเดี๋ยวพวกเนี้ยต้องแบบต้องไปร่วมง,งานแล้วนาต้องเดินแล้ว,าวนาได้แบบเจอแบบนักแสดงระดับโลกตอนตอนแรกตอนก่อนจะเดินคืนยังไม่ตื่นเต้นฮะแต่พอแต่งหน้าทต่ผมแล้วแบบหนูยังไงะจะเป็นยังไงเอาละเดินลงโรงแรมมายังไงเนะเป็นยังไง,ง,ง,ะง,ไงไจะคุยเขารููเรื่องไหมแล้วเขาจะไปยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยอเป็นไปอยตื่นเต้นทั้งคู่เลยครับแบบไม่รู้จะทําตัวยังไงดีแต่ว่าแล้วก็สุดท้ายก็เหมือน ผมมาตื่นเต้นใช่ไหมแต่ว่าเห็นแบบแฟนแฟน,ฟนอินเตอร์แฟนที่นู่นอ่ะเขาก็มายืนกันอยู่ข้างๆด้วยมาเป็นแบบมาเป็นส่งเสียงเชียร์ให้อย่เงี้ยเราก็อุ่นใจขึ้นเหมือนเรามีมีเพื่อนมีเพื่อนเราพี่สิงเองจะวินกลับมาครับผมใช่ไปงานแฟชั่นวีคมาครับก็เป็นสายหนึ่งที่เราใฝ่ฝันที่อยากจะไปก็ได้มีโอกาสได้ไปาทางดอร์เชีครับผมรู้สึกสนุกและเอ็นจอยมาก ซึ่งก็มีมีเสื้อไทมีโบครับมีโบบรรยากาศโอ้โหบรรยากาศเป็นไงรู้สึกว่าเราได้เข้าถึงในจุดแหล่งกำเนิดของแฟชั่นจริงๆเราได้เจอแบบว่าหลายดาราศิลปินหลายคนมากๆครับผมก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้นั่ง follow แล้วรู้สึกเฮ้ยได้นั่งดูแฟชั่นโชว์แบบจริงๆความรู้สึกแบบเป็นแบบนี้แต่เราไม่เหงามีโบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเขาแบบชิลเขาโบก็แบบว่าสายโมเดลอยู่แล้ว เพลินเนอร์แบบไอซิจูดแรงแมากไ่ใช่เหตุว่าเราก็ติดเทอรฟลายอ๋อเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อวานอันนี้ผมก็แบบชอบจริงเหรอพี่ก็รู้สึกดีใจว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะติดเทอร์ฟด้วยครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็ปีหน้าก็อยากไปอีกหนูอยากไปไหมหนูชอบแฟชั่นไหมอันนี้ต้องแลกแต่โอกาสผมจะจะได้โอกาสนั้นหรือเปล่าอันนี้เขาก็สายแฟชั่นจะตาย ใช่เดี๋โชว์ไหมสีทรูแต่ชุดที่สวยดูชุดเลยเออเดี๋ยวนะเราคือสองเขาหรอคะสองครับซองพวิทย์อยู่เปลี่ยนสนุกเปลี่ยนโอ้โหไม่รู้ว่าหนึ่งเปลี่ยนกี่ชุดครับแต่ว่าชุดปังทุกชุดเลยส่งมาให้ดูแบบว่าท้แกเดี๋ยวเขใส่ชุดนี้นะพิในการนะพิธีการประชุดชุดเขาก็ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาชุดเขาก็ไม่ธรรมดาก็เอ่อ ตอนที่เห็นชุดครั้งแรกอะรู้สึกยังชุดอัไมีหลายชุดนะงถ้าชุดพี่ว่าลูกนิวต้องถิงชุดเดียวแบบนี้แหละอ๋อชุดวันงานฮะเอาชุดซีทัวเอาลูกไม้ชอบครับสวยสวยมากเลยแบบดูใช่แล้วเฮียใส่แล้วเหมือนยิ่งชุดก็ดูดีอยู่แล้วแล้วเฮียก็ดูดีด้วยแล้วมันทำให้แบบมันอยู่ในตัวเอาละ ดีมากอร่าดียล่์มากวันนั้นออร่าเหมืนอนมีไฟแบบส่องออกมาจากข้างหลังเลยคระพุทธเ,เจ้าหรอไม <c oughs> ่ใช่นี่นี่สปอยล์เยอะไปคำอีกน,นะ <c oughs> บบที่จะว่าคือแบบว่าพอนตอนที่เราเห็นเรารู้สึกว่ากลุ่มแบบเขาดีชิลแน่ใช่ครับภูมิใจภูมิใจภูมิใจมา,มากๆเลยดีใจแทนงา,านร่วมมาก <c oughs> ให้กำลังใจเองเพราะว่าเป็นงาน ใหญ่ขอองเขาคนเดีวไม่มีเราเยดนะก็คิดอยู่ว่าเฮียจะคิดเงนนูไม่น่ะใหญ่คิถูกหอ้ายอคิดคิดถึงคอนเสิร์ตว่ากขาจะเป็นยังไงตอนตอนนั้นแบกังวลม่าขึ้นคอนเสิร์ตว่าจะเป็นยังไงก็เออหนูตั้งใจซ้อมนะเดี๋ยวเฮีกับปอยซ้อมอะไรหลักๆนี้ก็จะมีโปรเจกต์พิเศษด้วยใช่ไหมคะโปรเจกต์ที่เราจะเกิดขึ้นอ๋อหลายแบนี้ครับก ใช่ครับเดี๋ยวจะมีข้าวฟ้าเพียงเธอครับซีรีส์ซอมไบเวอร์ด้วยครับผมแล้วก็จะมีเพลงด้วยดำเนินการอะไรอย่างไรหมายถึงว่าเรื่องเรื่องข้าวฟ้าก็มีมีคุยครับคุยกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้พี่วายที่สุดเป็นซอมไบเวอร์ครับผมเอย่างเร็วๆนี้ครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีเพลงของเขามีแล้วของผมเร็วๆนี้ครับในช่วงนี้เออ ช่วงนี้เหมือนมีหลายอย่างให้โฟกัสเหมือนกันก็รู้สึกว่าถ้าอยากจะทําบางอย่างให้ดีก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงครก็ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆถ้าแบบว่าเรามีเวลามั็งสองวันดีอรบจบคอนเสิร์ตแล้วก็คือพรุ่งนี้ได้ทำเพราะว่าพรุ่งนี้คอนเสิร์ตคอสองวันนี้หนักบางนะเออก็เป็นเป็นครั้งแรกของเราสองคนเหมือนกันเนาะที่จัดสองวันแต่มันแบบมันสนุกนะมันเหมือน ได้มันเต็มอิ่มจริงๆหรือวันนี้บทีวันหนึ่งมันไม่เต็มหรือว่านี่หนูจะจัดเดี่ยวอะตอนนี้ไม่น่าหคอนเสิร์ตคู่แต่เดี่ยวได้ไงอ่ะไม่ไม่ทีแต่ตอนนี้ค่ะที่ตอนนี้เราถือว่าเป็นแบบว่าคู่บุญกันได้เลยนะเพราะว่าแบบคู่บุญกันมาแบบตลอดคู่บุญยกได้ไหมคู่บุญคู่บุญหรอคู่บุญเขาจะความหม่แล้วคู่บุญ เข้าใจความหมายแล้วว่าผู้บุญเลยนะชื่อบเหมือนพับเป็นผู้บุญแบบว่าช่วยเหลือกันซัพพอร์ตกันใช่ไหมอยู่ด้วยกันแล้วก็จะยิ่งเจริญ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 พรถ้าเจริญขึ้นไปก็คู่บุญแหละคกนะเจริญเจริญอยู่แบบนี้เจริญอยู่แล้นี่เราพูดคำว่าเจริญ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 ด้วย หนูมันพูดเป็นน้าหนูเด็กกว่าใช่ไหมพูได้ก็น่ารักน่ารักเฉลยเฉลยเรารู้สึกแบบอะไรเนี่ยที่คนมองว่าแบบว่พูดเราไปคอยแบบสนเสริมการพูดคปแล้วรู้สึกครับยังไงก็อย่างที่เคยบอกหนูไปก็มีเรื่องอะไรก็คอยซัพพอร์ตตลอดครับผมมันเหมือนถ้าถ้าผมอยู่ไม่ได้มีเฮียวันเดิมแรกวันนี้ก็คงไม่มีคอนเสิร์ตนี้มันอะไรประมาณนั้นแหละว่าหนูก็มีคอนเสิร์ตเดียว ก็เดี๋ยวในอนาคตมีอยู่แล้วแต่วันนี้เป็นคอนเสิร์ตคู่ไงหนูหมายถึงว่าถ้าเกิดถ้าหนูไม่มีเมียถงแม้ก็ไม่มี่ชต no ้องเป็นเมียอะไรคอนเสิร์ตคู่อ่ะให้หนู่คู่กับใครเราจริงจริงจริงครับฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะว่าถึงวันนี้เป็นวันเราเห็กันโตมาแล้วแต่ว่าดูได้ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้ทางไลฟ์สตรีมมิ่งก็สามารถ ดูได้อยู่นะครับผมะคอ c o n c e r ตนะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ใน IG Story ของเราแล้วแล้วก็ทาง Twitter นะครับผมก็รับรองว่ามีโชว์ที่แตกต่างแน่นอนวันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีคิมิกอะไรแน,น่นอๆหรือว่าสภผาอีกนิดนึงแล้วก็เกสแน่นอนนะครับเป็นเกสที่เราทั้งสองคนชอบมากๆครับผมใช่ครับยังอยากให้มาดูอยู่นะครับแล้วก็บัสตรีมมิ่งเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยถึงแม้ว่าคอนเสิร์ตจ,จะจบไปแล้วครับทุกคนยังสามารถมาแบบมาย้อนหลังดูโมเมนต,ต์ต่างๆได้ด้วยแล้วก็อยากจะฝากช่วยให้เล่น เพย์ทวิตเตอร์ด้วยครับใช่แล้วก็มีของมียิมดีช็อปด้วยนะครับสามารถช้อปปิ้งได้นะครับผมมีบงด้วยนะครับผมเก็บไปที่ระลึกเนาะหนูเนาะคุณยังไม่ได้ไปดูช็องเลยว่าแถวยาวแค่ไหนคนหนึอ๋อขอหมดยังแห้งฝากซื้อด้วยนะครับซุปเปอร์ซั้นนะครับโอเคค่ะขอบคุณค่ะ